สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผม ผมโค้ชอั้นนะครับผมจากช่อง Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้นนะครับ คลิปนี้เป็นการวางแผนการเทรดของวันจันทร์ จนถึงอาทิตย์หน้าเลยนะครับ เรามาแชร์มุมมองนะครับว่าเมื่อวันศุกร์กราฟทองเขาปิดเป็นอะไร จากที่เราไลฟ์เมื่อวันศุกร์เราประเมินว่าถ้ากราฟทองเขาปิดเป็นแท่งเขียวเต็ม เราก็ประเมินว่าวันจันทร์มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แต่วันศุกร์เขาไม่ได้ทำ <coughs> แท่งเทียนที่ค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่าเขาจะขึ้นต่อนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า ด้วยอารมณ์ของแท่งเทียนนะครับ เมื่อวันศุกร์เพื่อนเห็นไหมว่าถ้าเพื่อนประเมิน ดูจากราคาที่เปิดแล้วก็ปิดนะครับ เห็นไหมว่า body นี้อ่ะขายเยอะกว่าแรงซื้อนะครับแรงขายมากกว่าแรงซื้อ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านจากอารมณ์แท่งเทียนโมเมนตัมนี้มีโอกาสที่เขาจะทุบลงต่อได้ไหม ในวันจันทร์แล้วก็ในอาทิตย์หน้าโมเมนตัมอาจจะมองว่าเขาอาจจะลงทั้งอาทิตย์เลยก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะอย่าลืมว่าชุดนี้เขาเป็นชุดของการพักฐานนะครับ เขาลงมา rebound เพื่อลงต่อนะครับ เรามองกันตามชุดนี้ก้อนนี้เรามองว่าเขาทำ X นะครับ จากการเดินทางมาก่อนของคลื่นก่อนหน้านั้น เราไม่ตามละ เราจะมาโฟกัสแค่ก้อนนี้สำหรับแผนการเทรดในวันจันทร์แล้วก็อาทิตย์หน้านะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูมุมมองของวันศุกร์ที่เขาให้มา แล้วเรามาประเมินกันวันจันทร์นะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม ที่เขาจะดันราคาขึ้นเอาขอโทษ ดันราคาลงก่อนด้วยตามแรงขายชุดนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูก่อน เอาชุดนี้ก่อนที่เขาเทลงมานะครับ แรงเหวี่ยงเขาอาจจะย่อลงมาก่อนช่วงเช้าและช่วงบ่ายอาจจะดันราคาขึ้นนะครับ แล้วอเมริกาทุบลงต่อ เป็นไปได้ เช้าอาจจะย่อ Buy อาจจะดันราคาขึ้นไป ค่ำตลาดอเมริกาอาจจะทุบลงต่อ เป็นไปได้ ด้วยอารมณ์ของแท่งเทียน นี่แค่วันเดียวนะ เราแชร์มุมมองกันอย่างเงี้ย เราแทบจะเห็นละนะครับ มุมมองแรกที่เราจะที่เราคิดว่าน่าจะได้เจอนะครับ กับ วันจันทร์เปิดมา ทุบแดงลงต่อเนื่องเลย ทำไมผมถึงมองแบบนี้ เพราะมีตัวอย่างให้เห็นนะครับ ตัวอย่างเขาอยู่ตรงไหน ที่เขาเคยทำราคา อ่า ผมย่อให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ครับ เขาเคยทำให้เห็นแล้ว แล้วก็ทุบราคาลง เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าเขาจะเล่นซ้ำนะครับ เพราะชุดนี้เราให้น้ำหนักเป็น A ลุ้น B แล้วก็ทำขา C นะครับ เห็นไหม แพทเทิร์นการเดินของกราฟบวกกับ Elliott Wave เราก็จะมองประมาณมุมนี้ แต่ด้วยอารมณ์ของแท่งเทียน เรามองว่าวันศุกร์มีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับ เราก็เลยประเมินว่า อ้าว วันจันทร์จะยังไงล่ะ มีโอกาสย่อเช้าบ่าย แล้วก็ค่ำอาจจะทุบก็ได้ เป็นตลาดอเมริกาที่มีความรุนแรงนะครับ แล้วเราจะเข้าตรงไหน ถ้าด้วยอารมณ์แท่งเทียน นี่ครับ เซลล์ที่ปลายไส้ โซนนี้นะครับ ถ้าเขาย่อ ถ้าตอนเช้าเขาย่อลงมาแล้วตอนบ่ายดีกลับขึ้นไป แล้วก็หาจังหวะ sell ตรงนี้นะครับ เล่นหน้า sell น่าจะได้เปรียบนะ เพราะว่าอะไร เพราะครึ่งหนึ่งของเทรนที่เราเจอก่อนหน้านี้มันเป็นขาลงนะครับผม ขาลง ก้อนนี้ rebound เพื่อจะลงต่อ ผมก็เลยประเมินว่า เฮ้ย sell อ่ะ น่าจะได้เปรียบมากกว่าขา buy นะครับ เท่านั้นเอง ด้วยอารมณ์ของแท่งเทียน เดี๋ยวเราค่อยมาเข้าเรื่องของ Elliott Wave นะว่ากราฟ pattern เขาเดินไปถึงไหน นี่เราอ่านอารมณ์แท่งเทียนอย่างเดียวนะ เราประเมินได้ขนาดนี้แล้ว เราวางโครงสร้างได้ประมาณนี้แล้ว ทีนี้ความชัดเจนของจุดที่เข้าและด้วยความแม่นยำและความคม เราก็ต้องใช้ทฤษฎี Elliott Wave เข้ามาช่วยนะครับ อ่ะ เปิดมา อ่ะ จุดที่เราประเมินนะครับ โครงสร้าง เรามองแล้ว ตรงนี้ทำ A ก้อนนี้ ลงมานี่ เป็น A เส้นแบ่งตรงนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเส้นแบ่งระหว่างเป็นแฟตกับซิกแซกนะครับ เป้าเราได้อธิบายไปในไลฟ์เมื่อวันศุกร์ละ ทีนี้ถ้าเขาไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด มันก็จะเป็นมุมมองของซิกแซก เป้าของซิกแซกเราก็วัดให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ แต่มันคงยังไม่ถึงหรอก เดี๋ยวเราค่อยๆอัปเดตกันไปนะ ตอนนี้เขามา retest อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ของซิกแซกก็น่าจะได้เห็นด้วยอะไร ด้วยอารมณ์แท่งเทียนที่มีแรงขายนะครับ มีแรงขายที่เยอะกว่าแรงซื้อ อ่า เริ่มเกี่ยวพันกันแล้วนะ ทีเนี้ยเราก็ลุ้นต่อของวันจันทร์ sell ตรงโซนนี้ได้ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo ของเทรนที่ลงมาตรงนี้นะครับ ดัก sell stop loss ก็ถ้าเขาเลยไส้เราก็ stop loss ไปนะครับผม ถ้าสูงกว่าไส้เราก็ไปลุ้นตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด ต่อนะครับ ที่เราจะดัก sell อ่า มันก็จะเป็น step เห็นไหม จุดที่ให้เราให้เข้ามันก็จะเป็น step step แล้วก็อารมณ์ของแท่งเทียนใน day มันก็จะชี้ให้เราว่าเราอ่ะจะเข้าตรงไหนแล้วเราจะได้เปรียบนะครับ อ่า นี่สำหรับ day มุมมองเราก็จะมองแบบนี้ ทีนี้ ลงไปดู sub ย่อยกัน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ Time Frame สี่ ชั่วโมงที่เราให้ไว้นะครับ เมื่อวันศุกร์ผมให้เพื่อนๆตีกรอบ Channel ไว้ด้วย เห็นไหม ตีกรอบของ Channel ไว้ คาดว่ามันจะเป็นเทรนขึ้นทำ A ทำ B ทำ C ทำ X ทำ A ทำ B ทำ C อันนี้คือมุมมองที่เรามุมมองในไลฟ์นะครับ ที่เราคาดว่า ราคาเขาจะไปถึง แต่กราฟทองไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องติดตาม pattern การขึ้นของเขาไปเรื่อยๆก่อน ว่าเขาอะมีอารมณ์จะขึ้นอยู่ไหม แน่นอน เอช สี่ ปิดเขียวนะครับ ไม่ลงมา retest ไส้ ไม่หลุดกรอบ channel นะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะวันจันทร์อาจจะเปิดขึ้นไปก่อนก็ได้ช่วงเช้านะครับ อาจจะย่อลงมานิดหน่อย แล้วก็ขึ้นไป retest กรอบ channel นะครับ แล้วก็ทุบลงมาก็ได้ อะไรเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับ เพื่อนให้ติดตาม แต่จังหวะนี้ผมแนะนำนะ ว่ามันอยู่โซนกลาง ผมไม่แนะนำให้เพื่อน เข้า action หรือเปิดออเดอร์ เพื่อนควรจะเฝ้ารอก่อน หาจุดที่ชัดเจนนะครับ เราอาจจะเลือกฝั่ง sell ก่อนวันจันทร์ เพราะผมมองว่ามันน่าจะได้เปรียบมากกว่า เราจะไม่ buy สวนขึ้นไปนะ ทั้งทั้งที่รู้ว่าโอกาสมันจะขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้ แต่เราจะไม่ทำ เราไปดัก sell เราจะปลอดภัยกว่า รอให้กราฟเขาสร้าง pattern ขึ้นมา ฟอร์มตัวขึ้นมาให้เราเห็นอีกที นั่นแหละจะเป็นการเข้าเทรดได้เปรียบนะครับ อ่ะ เรามาตามกันดูต่อว่า ถ้าเราให้น้ำหนัก A B C ชุดนี้เป็น X ก้อนนี้เป็น X เงื่อนไขของ X กาง Fibo มา นี่ผมกางให้เพื่อนดูแล้วนะ นี่กาง Fibo ตรงนี้ ศูนย์อยู่ตรงนี้ ร้อยอยู่ตรงนี้ เงื่อนไขของ X มีอะไร เขาก็บอกว่า A B C เป็นหนึ่งชุด รวมกันวัดค่า Fibo ด้วย retracement นะครับ X ห้ามหลุดเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo นั่นคือเป้าของ X ที่ห้ามหลุดนะครับ ตอนนี้เขาลงมา retest ที่เท่าไหร่ ห้าสิบ โซนแนวที่วันศุกร์ผมให้ buy นะครับ ตอนไลฟ์นะ ผมให้ buy แล้วเขาย่อเขาทิ้งราคามาก็หยุดหยุดโซนนี้ โซนราคาแนวรับแข็งๆ เห็นไหม แล้วเขาก็ดีดตัวขึ้น ใน time frame สี่ชั่วโมงก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ นะครับ มันก็จะได้ความแม่นยำแบบนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องของ Elliott Wave นะครับ เพราะฉะนั้น X ตรงนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหม ยังเป็นไปได้อยู่ ยังไม่หลุดนะครับ จนกว่าเขาจะหลุดราคาลงมาที่เกินหนึ่งร้อยหกสิบ ไอ้เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเกินโซน เกินโซนของ Fibo คือโซนนี้ ถ้าเขาหลุดลงมา เราจะไม่ตาม non standard แล้ว เราจะไม่ตาม X อีกแล้ว เพราะโครงสร้างเขาจบนะครับ โครงสร้าง pattern เขาเสียแล้วนะครับ มันก็อาจจะเป็นจบแค่เป็น poly wave Mono wave ที่หนึ่ง mono wave ที่สอง และนี่คือ mono wave ที่สาม มีแค่สาม mono wave จบแบบ poly wave นะครับ แค่นี้เอง แล้วมันจะจบในชุดแบบไหน ก็ ทำ A ทำ B และนี่ทำ C ก็จบรอบ แล้วเราถ้ามันหลุดลงมา เราก็มารอเล่นรอบที่สาม ก็คือเป็นขา C ละ กลายเป็นเทรนแล้วไง นะครับ เทรนของอะไร เทรนของ A ชุดนี้ นี่ A ใหญ่ และจบด้วย B ใหญ่ ตามด้วย Wave C แค่นี้เองนะครับ ถ้าเขาหลุดแล้วหลักการเข้าไปเทรดล่ะ เพื่อนจะเห็นไหม หลักการถ้าเขาหลุดลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เลยกรอบ Channel นี้ลงมา ทะลุลงมาได้ปึ๊บ จุดที่เราจะเข้า sell ก็คือกรอบ Channel นี้แหละ อันนี้คือ ทริคอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ถ้าเขาย่อหลุดลงมาสวนจังหวะกรอบ Channel พวกนี้ที่เราตีไว้เนี่ย จังหวะนี้ sell ได้นะครับ แต่การจะเข้า sell เพื่อนต้องรอแรง แรงซื้อหมดนะ แรงซื้อหมด หมดยังไง หมดด้วยอารมณ์ของแท่งเทียนที่เขาทำแท่งใหญ่มา แล้วเริ่มเป็นโดจิ เริ่มมีการดันราคาขึ้นไปแล้วถอดไส้ อ่า ก็หลักการ pattern price action การกลับตัวทั่วไปนะครับ มันมีรูปแบบการกลับตัวเยอะนะครับ pattern ไม่ว่าจะเป็น Morning Star Hammer เอ่อ อีกหลาย อีกหลาย อีกรูปแบบหลากหลายเลย เพื่อนก็ลองไปดูว่าตรงนั้นน่ะ มันจะเกิดโซนนี้ไหม โซนของกรอบ Channel ไหม ถ้าเกิดเพื่อนก็มีโอกาสที่จะ action และเป็นจุดที่เพื่อนๆจะได้เปรียบนะครับ ถ้าไม่เกิดเพื่อนก็ต้องมารอข้างบนนะครับ มารอข้างบนเลย โซนนี้ ซึ่งถ้าขึ้นไปโซนนี้ไม่สวยนะนะครับ แสดงว่าการพักฐานของเขาอะเราก็ต้องขยายมาเป็นรอบใหญ่ ว่าพักฐานตรงนี้ A เขาจบไหม A ตรงนี้เขาอาจจะขึ้นเป็น A ทำ B ทำ C หลุดทำ D ขึ้นไปเป็น E อีกรอบหนึ่ง กลายเป็น Triangle เห็นไหมมุมมองเราทำได้ มุมมองเราแชร์ได้ จุดเราเข้าเรารู้ละ หนึ่งกรอบ channel สอง ปลายเทรน ปลายไส้ข้างบน นะครับ ถ้าหลุด stop loss ถ้าหลุดก็ stop loss ไป นะครับ แล้วเพื่อนค่อยไป หาจังหวะใหม่ในการเข้า ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจไม่เป็นไร เพื่อนยังไม่ต้องเข้า เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ว่าจุดตรงไหนที่มันจะสวย นะครับ ถ้าเราวางแผน ถ้าเราพอรู้ ตรงนี้ถ้าเขาเลยขึ้นไป เราก็ต้องโยก time frame ที่มันใหญ่ขึ้น นะครับ ด้วยอะไร นี่ไงครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เส้นนี้ ที่เราเป็นจุดที่เราจะมอง sell อีกรอบก็ได้ นะ โครงสร้างเล็กเรานับมา ปึ๊บ ผิดโครงสร้างเล็ก ไปอิงโครงสร้างใหญ่ซะ เอาโครงสร้างใหญ่เข้ามา จับ การเดินทางของกราฟ แล้วเพื่อนๆจะเข้าใจ แล้วเพื่อนๆจะรู้ แล้วเพื่อนๆจะเห็นในจังหวะที่เราจะเข้าเทรด นะครับ วันจันทร์ ถ้าเราดูจาก สี่ ชั่วโมง ก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นต่อได้ ไปดูย่อยกว่านี้อีกหน่อยสิ อ่า สองชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวขอหนึ่งชั่วโมงเลย หนึ่งชั่วโมงเห็นอะไร หนึ่งชั่วโมง เพื่อนก็ หนึ่งชั่วโมง ถ้าเพื่อนจะเล่น เพื่อนตีตรงนี้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสี เช็คก่อน ผมยังบอกไม่ได้ว่าจะเข้า sell หรือเข้า buy นะ ตีกรอบ channel ไว้อย่างนี้ สิ่งที่เห็นขึ้น test น่าจะขึ้นต่อได้ นะครับ buy ได้ไหม buy เสี่ยงนะ ผมบอกแล้วเล่น sell น่าจะปลอดภัย แต่ถ้าใคร ซน อยากจะได้ ก็ ลองเข้าดูนะครับ stop loss ที่ปลายไส้ อ่ะ โอเคไหม ถ้าเกิดเขาไม่ขึ้นล่ะ pattern เขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าเขาขึ้น แล้วโยกหลุดเข้ามาในกรอบนี้ เราให้ตีกรอบ channel นี้ไว้นะ ถ้าเขาหลุดเข้ามาในกรอบ ลงไปได้ และถอดไส้เป็น hammer แบบนี้ ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาขึ้นต่อแน่นอน อยู่ในโซนที่ไม่หลุด กรอบ channel ที่เขาดันที่เขาทำราคาดันขึ้นมา pattern ของเขาก็จะโยกลงไป หลุดเขาเรียกว่า fake out อะหลุดหลอกนะครับ ลงไปหลุดแล้วก็ดีดกลับขึ้นมา อย่างเงี้ย ก็มีโอกาสขึ้นต่อ ไป retest ข้างบน ได้นะครับ หรือถ้าเขาไม่หลุดนะ สัดส่วนของ X ตรงเนี้ย เพื่อนก็ตามโครงสร้างที่มันขึ้นไปเป็น A ทำ B ทำ C ต่อได้เลยนะครับ ถ้าเขาไม่หลุดโซนนี้นะ โซนแข็งๆของแนวนี้นะ เพื่อนก็หามุมมองนี้ได้ต่อนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนรอให้กราฟเฉลย จุดที่ผมจะให้ให้ความสำคัญที่สุด ใน time frame หนึ่งชั่วโมง จุดนี้ นี่คือความสำคัญ ถ้าไม่หลุด ผมให้ตีกรอบอย่างนี้ เป็นจุดที่สำคัญที่สุด รอเขาวิ่งรอบอยู่แถวนี้ก่อน แล้วเพื่อนค่อยหาจังหวะ buy ย่อลงมาถ้าหลุด sell กรอบนี้คือกรอบที่สำคัญนะครับ แนวนี้เป็นแนวที่สำคัญที่เราจะประเมินว่าเราจะเข้าหน้าไหนนะครับ น่าจะเพื่อนน่าจะได้ไอเดีย แล้วก็น่าจะ get กับแผนการเทรดทองคำวันจันทร์นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการอยากได้ แนวความคิดหรือเทคนิคการเทรดใหม่ๆ ดีๆ คมๆ นะครับ เพื่อนสามารถทักหลังไมค์มาได้นะครับ พิมพ์คำว่าสนใจมานะครับ ถ้าใครสนใจให้พิมพ์มานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะตอนนี้ผมดีลกับโป๊ของ Connect นะครับ ผมสามารถหาสถานที่ให้เพื่อนๆมาสัมมนากันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ เปลี่ยนเทคนิค แชร์มุมมอง ผมไม่สามารถอธิบายให้เพื่อนๆในไลฟ์นะครับ หรือว่าจะเป็นคลิปสั้นๆอย่างเงี้ย ผมไม่สามารถอธิบายให้เพื่อนได้หมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนอยากได้มันต้องมาเจอกันนะครับ เราต้องมานั่งคุยกัน ใช้เวลาเรียน ต้องมีเวลาเรียนกันเป็นวันนะครับ แล้วเพื่อนจะได้เทคนิคดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนติดตามหรือว่าสนใจน้อย ผม อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถ้ามีคนติดตามแค่ ห้า คน สิบ คน ยี่สิบ คนสนใจจะสัมมนากับผมอะ ผมไม่มีอำนาจไปต่อรองขอพื้นที่ออฟฟิศเขาจัดสัมมนาได้ เพื่อนๆเข้าใจนะ อ่าเพราะว่า ห้องสัมมนา มันต้องจองนะครับแล้วก็ เขามีคนใช้อยู่ตลอด ถ้าผมไม่มีคนมากพอสักสามสิบคนสี่สิบคนผมไม่มีอำนาจไปต่อรองที่จะขอขอ ห้องประชุมเขาเพื่อจัดสัมมนาได้ไงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ รีบทักมานะครับพิมพ์คำว่าสนใจมาเดี๋ยวเราจะให้แอดมินตอบ กลับไปนะครับว่า เราจะมีรูปแบบการสัมมนาแบบไหนเทคนิคการสอนยังไง และที่นุที่โป๊กของ Connect เนี่ย ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่สอนนะ จะมีโค้ชเก่งๆของทางโป๊กเขาแนะนำแล้วก็แชร์มุมมองให้เพื่อนๆได้อีกนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะไม่ได้สอนเรื่อง อารมณ์ของแท่งเทียนไม่ได้สอน Elliott Wave อย่างเดียวนะ มีโค้ชเก่งๆหลายคนที่เขาพานำเทรดสด นะครับพาไลฟ์พาเทรดหาจังหวะเข้าทำกำไรระยะสั้นห้าร้อยจุดหกร้อยจุดแม่นยำมากๆนะครับ มีให้กับเพื่อนๆแน่นอนนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็รีบทักมานะครับทักมาเยอะๆผมต้องการจำนวนคนเพื่อจะไปต่อรองขอพื้นที่ในการใช้ห้องประชุมนะครับ ใครสนใจก็รีบรีบมาเลยเพราะว่าห้องประชุมผมต้องขอเขา นาน นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการวางแผนการเทรดทองคำวันจันทร์และก็ของอาทิตย์หน้า นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆ ที่เขายัง ต้องการ ความรู้เพิ่มเติมหรือทักษะเพิ่มเติมได้ mindset ใหม่เพิ่มเติม อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากโค้ชอั้นต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันอีกทีวันพุธ ในไลฟ์นะครับ คลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ